สบายดีสบายดีคนมื้อนี้ค่อยจะหาคนไป ยามให้เข้าหรือว่าไปเบิ่งให้เข้า และก็ไปเอามักแตงเนาะทุกคนเพราะว่ายามปลูกข้าวเฮาได้ปลูกมักแตงปะไว้ มื้อนี้ก็บ่เอาหลายหรอกเอาซอบไปนำซอบหนึ่ง บ่ฮู้ว่าอีใดบ่ได้ บ่ได้ไปเป็นเดือนแล้วทุกคน เฮาไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิมีหรือบ่มีมักแตงเข้าให้ก็จักว่างามบ่งามไปเบิ่งกันเลยไป โอเคทุกคนตอนนี้ค่อยก็ฮอดให้เข้าแล้วเนาะแต่ก็พอใช้ได้เข้าก็ได้งามงามงามถือว่าค่อนข้างงามพอสมควรแหละ อีกเต็มประมาณวงเดือนหนึงก็น่าจะเกี่ยงกลางขา เกี่ยงแอวที่เราทุกคนได้กินแน่นอนปีนี้นะบ่ฮาดบ่ฮาด คนมันม่านเนาะใส่เข้าก็งาม งามอีหลีเข้าเฮาก็ได้นี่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  เบิ่ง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  โอเคทุกคนเข้าให้ก็งามแล้วเนาะไปหามักแตงกันต่อเลย บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่มักแตงก็ได้ไปไปไปซ้อมกันเบิ่ง เอาหอได้ กินนะทุกคนเพราะว่า มักแตงเขาปลูกไว้ก็หลายอยู่น่าจะได้หลายอยู่ไปซอกเบิ่ง ปลูกไว้หลายอยู่เด้ทุกคนแต่ว่านี่มีมากนี่บ่มี เครือมันก็งามอยู่ ซอกมากมันเบิ่ง โอ้มีมักน้อยทุกคน มักน้อยมัน บ่เอาเหือปากอีกเต็มสองสามมื้อ โอ้ทุกคนนี่นี่นี่ มักนี่เอามักเนี่ยกำลังกินกำลังแซ่บอ่อนๆทุกคน มันกำลังอ่อน โอ้หลายมากอยู่เด้ นี่อีกมากหนึ่ง โอ้มีแต่มักแตงกำลังแซ่บกำลังกินทางนั้นเลย ความแซ่บนี่บ่หาพูดถึงทุกคนมักแตงรุ่นนี้ กำลังแซ่บ นี่อีกมากหนึ่งโอ้ บ่น่าคิดบ่น่าเสือเลยทุกคน โอ้ได้หลายมากแต่ว่าเด้ ได้สามมากแล้วคุมเดียวหนึ่งคน สักคุมนี้ต่อ โอ้มักน้อยอันทุกคน แต่บ่เอาครับมักน้อยอันอยู่ หาเอามักใหญ่มันดีกว่า สาลีก็งามอยู่ฮักแมงกินเบิด เป็นทรงสิบ่ได้กินไว้สาลีเฮา ซอกต่อไปซอกต่อไปทุกคนปลูกหลายอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าคุมอื่นสิเป็นมากบ่ นี่คุมหนึ่งนี่คุมหนึ่งทุกคน แต่ว่าคุมนี้ได้หรือบ่มาลุ้นกันเอกมาลุ้นกันเอก โอ้คุมนี้ เป็นจังได้มีหมากอยู่บ่ โอ้คุมนี้กำลังบานดอก มีแต่บานดอกอยู่ทุกคนมันบ่ทันเป็นมากเลย ซอกคุมอื่นต่อ คุมที่สามโอ้คุมนี้เป็นคุมนี้เป็น มากหนึ่งมากหนึ่ง มีแต่มากกำลังแสบทั้งนั้นเลยมากรุ่นนี้กำลังแสบได้ทุกคน มากรุ่นนี้กำลังแสบ ใหญ่กว่านี้แล้วมันแก่ รุ่นนี้กำลังกินเลย เดี๋ยวหนึ่งมากคุมนี้ โอ้มักน้อยมันหลายอยู่ได้ สองมากมักน้อยมัน หลายเติบหลายเติบบานดอกหลาย มันสักห้าอีเป็น ทุกคน โอ้ โอ้ มากรุ่นนี้กำลังกิน รุ่นนี้กำลังกิน ผมนี่ก็ได้ซ้ำมากทุกคน โอ้ทุกคนคุมนี่คุมใหญ่คุมนี่คุมใหญ่มาลุ้นกันวันสิเป็นมากหรือบ่ คุมใหญ่ได้คุมนี่ เป็นมากบ่เนาะโอ้บานดอกไล่ได้ หายเริ่มเป็นมากน้อยทุกคน ยังบ่มากใหญ่ค่ะ คุมนี่มากน้อยอยู่ บ่มากใหญ่คุมมันกำลัง เริ่มบานดอก บ่เป็นมากค่ะคุมนี่ โอ้ โอ้ทุกคน หลายขนาด สองมากแข่งกัน หนึ่ง สอง นี่ มีแต่มักแต้งกำลังกินทางนั้น อ่อนๆทุกคน นี่ โอ้ได้หลายเติบแล้วได้นี่ นี่อีกมากหนึ่งอ๋อคุมนี่คือเป็นลายอยู่ดอก นี่ มากนี่ก็กำลังกินสำแค้นสำแค้นพอดีเลย โอ้คุมนี่ได้สี่มาก โอ้มากนี่ สองมาก คุมนี่ก็สองมาก นี่ คุมนี่ได้ สี่ห้ามากทุกคนคุมเนี่ยเป็นไรอีหลี ทุกคน นี่อีกสองมากโอ้ บ่ได้มาเหิงเอาใดได้นี่บ่ได้มายามมันถึง กำลังเริ่มเป็น มางวัดหน้านี่ตัวแห้งสิเอานี่ บานดอกมักน้อยไล่เลย โอ้หุ่นก็มากหนึ่ง ก็มากหนึ่ง มักน้อยๆสิเป็นแต่แซ่บเอาไปกินทุกคน บ่จงบ่จง ซอกเลยซอก ซอกอีกเบิ่งโอ้นี่ก็มากหนึ่ง โอ้สองมากสามมากทุกคน กำลังกินเอาเอาเอามากด้วยนี่กำลังกิน กิน โอ้ ไล่ลิ นะ สามมาก อยู่บอนเดียวกัน คุมนี่ไล่ลิทุกคน นี่อีกมากหนึ่ง โอ้เสียเมื่อแหนี่จังได้วะ ไล่กระดอกสามมากอยู่บอนนี้ก็ได้บ้า นั่นนะสามมากโอ้ เมื่อแหอยู่บ่ ว้าวทุกคน เป็นไล่ขนาด มักแตงปูธรรมศาสตร์ทุกคน โอ้เด้ ได้บอกไล่ ต่อแห้งต่อแห้งรุ่นนี้ห่อละห่อละรุ่นเนี่ยเอาเมื่อบ่แห้จักหน่อยนี่ทุกคนมักแตงธรรมศาสตร์บ่ได้สปุยเดี๋ยวค่อยจะกินให้ กินให้เบิ่งโอ้ขึ้นยากมาโดนแล้วได้มักแตงนี่ แต่บ่ได้มีเวลาได้มาให้หากก็ได้มา ล้างดีๆกิน อย่างอร่อยอร่อยเลยทุกคนเอ้ย ว้าวว้าวล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ อืม อืม อืมสีหวานๆเด้อทุกคน กรอบๆ อืม อืมหายเมื่อยแล้วทุกคนหายเมื่อยแล้ว อืม มักเดียวก็เอาอยู่ เมื่อเมื่อทุกคนเมื่อดีกว่า ฮอดยามเมื่อ บ่เบิดมือก็เมื่อนะฮอดยามเมื่อแล้ววะ เมื่อเมื่อเมื่อ เดี๋ยวสิฮอกให้เบิ่ง ดูดู โอ้ โอ้ได้หลายอีหลี โอ้มักแตงหลายอีหลี โอ้จะกินเบิดแล้วเนี่ย